สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างหน้าต่างเปิดใช้งานหลายแอปแบบรวดเร็ว อย่างเช่นนะผมจะเปิดใช้งานอย่างรวดเร็วก็ปุ๊บ นะฮะมันจะมีแถบแอปต่างๆนะครับเป็นปุ่มลอยนะครับผมจะเปิด ในส่วนของ Messenger นะครับไม่เอาละผมจะเปิดในส่วนของ Line หรือจะเปิดในส่วนของ Facebook นะสามารถที่จะเปิดใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชม เราไปดูวิธีการตั้งค่าและใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้ว พิมพ์คำว่า My Floating App M Y เว้นวรรค F L O A T I N G เว้นวรรค A P P S นะหลังจากนั้นก็ค้นหาครับ ตัวแอป จะเป็นลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวแตะเข้าไปก่อนเนาะจะได้เห็นชัดๆปึ๊บ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แอปของฉันลอยได้นะฮะติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งาน แตะไปที่ Start หลังจากนั้นเปิดใช้ Floating App ฮะอยู่ด้านบนสุดเลยตรงนี้ นะฮะปึ๊บ กดไปที่ Grant Permission ตรงนี้ อนุญาตให้สิทธิ์ เสร็จแล้วแบ็กกลับครับ ต่อไปก็กดเปิดในส่วนของ Floating App เหมือนเดิมนะครับ ด้านบน ตอบโอเค หลังจากนั้นนะครับ มันจะเข้ามาสู่การเข้าถึงข้อมูลการใช้นะครับผม แล้วก็เปิดใช้งานในส่วนของ Floating App ตรงนี้ฮะ แตะเข้าไป นะครับ อนุญาตการติดตามการใช้งานเปิดเลยครับ เสร็จแล้วก็ แบ็กกลับครับ แบ็กอีกครับ สังเกตว่าด้านล่างจะมีแถบการใช้งานปรากฏอยู่นะครับผม เราสามารถที่จะ ปิดได้นะครับ แตะไปตรงนี้ มันจะมีแถบที่เป็นลูกลอยนะครับ เห็นจางๆประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะปรากฏทุกๆที่ที่เราใช้งานนะครับ ทุกแพลตฟอร์ม โอเค ตอนนี้เรากดปุ่ม Home ออกไปก่อน คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับคุณผู้ชม สังเกตจากด้านล่างซ้ายมือครับจะมีลูกศรเล็กๆนะครับชี้ไปทางขวามือเราก็แตะเข้าไป มันจะมีปุ่มแอปต่างๆนะครับลักษณะคล้ายปุ่มคล้ายแอปที่ใช้งานล่าสุดนั่นเองนะครับผม แล้วก็แตะไปที่ ปุ่มสีฟ้าที่เป็นปุ่มๆตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ครับ จะให้เราเปิดแอปสำหรับใช้งานนั่นเองนะครับผมสมมุติผมจะเปิดใช้งานในส่วนของ Facebook เราก็แตะเข้าไปเพื่อใช้งาน Facebook ประมาณนี้นะครับ ถ้า <laughs> เราอยากจะใช้งานในส่วนอื่นเราก็แตะไปที่นี่ครับมันจะมีลูกลอยเล็กๆอยู่เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ นะฮะ เราก็แตะไปที่ปุ่มสีฟ้า อยากจะเปิดในส่วนของ แอป Line แอป Line ก็จะปรากฏให้เราใช้งานนะครับเหมือนเดิมครับ ไปที่ ลูกศรชี้ไปด้านขวาเล็กๆเนี่ยครับปุ๊บ เรากดไปที่ปุ่มสีฟ้าเหมือนเดิมสมมติ เปลี่ยนไปใช้ Messenger นี่ฮะ Messenger เราก็แตะเข้าไป ในส่วนนี้คือวิธีการเลือกใช้แอปต่างๆในแถบ หน้าต่างที่เราสร้างขึ้นนะครับผม โอเคเราแตะไปที่ แถบหน้าต่างหรือว่าลูกศรชี้ด้านขวาอีกครั้งครับปึ๊บ มันจะปรากฏแอปต่างๆที่เราเคยใช้งานหรือว่า แอปล่าสุดนั่นเองนะครับ สมมุติตอนนี้มันเปิดหน้าจอของ Messenger แล้วใช่ไหมครับอยากจะกลับไปใช้ Facebook เราก็เพียงแค่แตะไปที่ Facebook มันก็จะกลับมาที่ Facebook อย่างรวดเร็ว อยากจะกลับไปในส่วนของ LINE เราก็แตะไปที่ปุ่มลอย แล้วกด LINE นะครับมันก็เด้งมาที่ LINE นะครับอย่างรวดเร็วนะฮะ อยากจะเปลี่ยนเป็น Messenger ล่ะ เราก็แตะไปที่ Messenger นะครับ ซึ่งสามารถย่นระยะเวลาในการใช้งานได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับแถบนี้ หรือว่าอยากจะเปิดในส่วนของแอปอื่นเราก็แตะไปที่ในส่วนของสีฟ้าเนี่ยครับปุ่มสีฟ้า แล้วก็เลื่อนหาแอปที่ต้องการเช่นอ่ะโทรศัพท์เรากดไป ประมาณนี้ อยากจะกลับไป Messenger เราก็กด Messenger ประมาณนี้ครับง่ายๆ สรุปก็คืออยากจะใช้แอปอะไรก็กดไปที่ตรงนี้ฮะ ลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับมันจะปรากฏปุ่มสีฟ้าอยู่ นะตรงนี้ก็แถบ Recent นะครับ คือแอปที่เราใช้งานล่าสุดหรือจะเปิดใช้แอปใหม่ก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้า แค่นี้เองครับ นะ ถ้าเราจะปิดนะเราจะปิดแถบนี้เราก็กดลูกศรชี้ไปด้านซ้ายมือตรงนี้ฮะ และนี่คือวิธีสร้างหน้าต่าง เพื่อใช้งานแอปหลายๆแอปแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆหากมีข้อสงสัยก็สามารถส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ